สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft Hardcore กันใหม่นะครับทุกๆคนนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ Minecraft ก็จะอัปเดตใหม่แล้วมีไบโอมใหม่มาด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นดักไบโอมใหม่ก่อนนะครับทุกคนนะ สาเหตุที่ผมเล่นใหม่นะครับเพราะว่าผมเกลียดทะเลทรายทุกคน ผมไม่ชอบทะเลทรายเลย มันแห้งแล้งแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีเลยนะทุกคนนะที่ว่าผมลองไมค์ใหม่นะครับทุกคน แต่ไมค์ใหม่ที่ผมลองนั้นมันใช้ไม่ได้เลยอะมันเอ่อค่อนข้างช็อตมากๆทุกคนนะ <laughs> ไมค์มันช็อตแล้วคุณภาพเสียงไม่ดีก็เลยอัดไมค์แม่งเลยทุกคนนะ ไม่เป็นไรเรามาเล่นใหม่กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลง add-on ตัดไม้ทีเดียวล้มไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมชอบตัดไม้แล้วทีเดียวล้มมันเองนะครับทุกคนนะ ลงแค่ add-on เดียวก็พอละมั้งอ่ะโอเค เดี๋ยวขอปรับให้มันเปิดวันก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเปิดวันเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเราเล่นถึงวันที่เท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะ อันนี้ผมใช้ลำโพงนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเกมซ้อนกันหน่อยนะทุกคนนะ โอเค เรามาเริ่มเล่น hardcore กันใหม่ดีกว่าครับทุกคนเริ่มกันเลย มาผมก็อยู่ในทุ่งนาเลยเหรอครับเนี่ยสวยงามจริงๆครับทุกคนมีน้องแกะด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ผมเกิดมาเนี่ยคือเกาะหรือเปล่านะครับทุกคน และแน่นอนครับเมื่อเราเกิดบนเกาะแบบนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ดูจากสภาพของเกาะนะครับ มีต้นไม้เพียงต้นเดียวเอง และผมก็จะตัดต้นไม้ต้นนี้เพื่อที่จะทำอุปกรณ์ในอนาคตนั่นเอง ครับผมอยู่ในเกาะทุกคนเราทรัพยากรบนเกาะนะครับค่อนข้างมีจำกัดนะครับทุกคน และเมื่อการเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้มันช่างจำกัดซะเหลือเกิน ผมก็เลยจำเป็นต้องปลูกต้นไม้เยอะๆนั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินทางไปขุดหินต่อนะ เพื่อที่จะเอาหินมาทำเป็นอาวุธของเราครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ปีสามแล้วครับ งานยุ่งมากๆเลยนะ แล้วใกล้จะปีสี่แล้วนี่อย่างครับ ผมใกล้จะฝึกงานแล้วเนาะอาจปีหน้าก็ต้องฝึกงานแล้วนะครับ และอีกสองปีครับ ผมก็ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วนะทุกคน <laughs> แบบโอ้โหให้พักหน่อยสิอย่างเงี้ยคือไม่ได้พักเลยทุกคนนะต้องไปทำอะไรตลอดเลยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้จะได้เป็นทหารหรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ทุกคนถ้าได้เป็นก็ดี ถ้าไม่ได้เป็นก็ได้ทุกคนผมปลงมากตอนเนี้ย ผมแบบปลงกับชีวิตมากๆเลยทุกคนนะ ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะครับ ทุกคนมางั้นเรามาเริ่มขุดถ้ำกันเลยนะทุกคนนะอ่าตอนนี้นะครับใกล้สองร้อยซับแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมากเลยนะทุกคนนะคลิปนี้นะครับอาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับ ผมจะทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันเลยนะครับ โดยลงคลิปยาวๆถึง สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ผมจะพูดหนึ่งชั่วโมงครับทุกคน ส่วนทุกคนก็กรุณาเป็นผู้ฟังที่น่ารักนะครับ โอเคฆ่าหมูครับ เพื่อเอาเนื้อมาเองทุกคน ทุกคนเสียงดังไหมครับตอนเนี้ยนะ เพราะว่าผมใช้ไมค์ทุกคนแล้วก็ใช้ลำโพงด้วยเนาะ ก็เสียงอาจจะดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค เรามาล่าแกะกันดีกว่า มาตายซะเถอะเจ้าแกะน้อย แกะสองตัวมาทำอะไรจ๊ะ อ่ะไป เฮ้ฉันได้ฆ่าพ่อแม่แกไปแล้วเจ้าแกะน้อย เฮ้อ เอ้าไอ้แกะตัวนึงไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะ อ๋อ อยู่นี่นี่เองครับ อะไร ผมได้ขนแกะมาสองอันนะครับทุกคน แล้วก็เจอไก่ด้วยฆ่าไก่ก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องลงไปในเหมืองนั่นเองนะครับทุกคน และเราต้องเก็บทรัพยากรอาหารให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นั่นเองครับมา นี่แน่ เดี๋ยวไม่ตายนะ เราได้แกะมานอนดีกว่าทุกคนเพื่อไม่ให้ monster เกิดนะครับทุกคนนะ ถ้า monster เกิดคือเราตายแน่นอนนะครับทุกคน
เมื่อเช้าแล้วนะครับ ก็ได้เวลาไปขุดถ่านสักที
เจอถ่านดีจังเลย มีถ่านเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้
และหลังจากนั้นก็เผาเนื้อเผาวัวให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะไปลงถ้ำกัน
โอเคครับมาได้แล้ว เดี๋ยวเราล่าสัตว์กันก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าก่อนที่เราจะลงถ้ำเราก็ต้องหาทรัพยากรอาหารนั่นเองครับทุกๆคนมาเลย มาเจ้า monster เจ้าสัตว์น้อยอยู่ไหน ฉันจะฆ่าแก ฮู้ฮู้ มานี่นี่แน่ตายซะ ทรัพยากรพวกนี้นะครับก็หายากมากๆเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมใกล้หิวแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานก่อนนะครับ เพื่อเอาของกินนั่นเองที่เราย่างไว้นะครับ ทุกคนนะ ไปไปกันเลยนะตอนนี้หิวมากๆเลย ทุกคนอีกสามหลอดใกล้จะตายแล้วอ่ะนะ โอ้ได้มาเยอะมากเลยครับทุกคนนะสิบสองอันแน่ หิวหิวกินกินหิวหิว
และต่อมาผมคิดว่าจะปักไฟทั่วเกาะนะครับ เพื่อไม่ให้ monster เกิดแล้วมาฆ่าเราตายนั่นเอง
ผมจะเริ่มปักไฟเป็นวงกลมนะครับทุกคน และจากวงกลมนะครับก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเอง พูดอะไรของกูไม่รู้เนี่ย <laughs> รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นเกาะย่อยนะคะอีกสอง
และเท่านี้ผมก็ปักไฟทั่วเกาะเป็นที่เรียบร้อย พอเดินไปเดินมาก็เจอกับเหล็กก้อนหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้มันจะมาทำไมเหมือนกันนะ แค่ก้อนเดียวเองเอาโห น้อยขี้งกมาก
ถ่านมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ป้าเสร็จแล้วฆ่าสัตว์กันดีกว่าครับทุกคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อให้เรามีอาหารใช้นั่นเองนะครับ เช่นนั้นเราจึงต้องขอบคุณสัตว์พวกนี้นะครับทุกคนที่อุตส่าห์สละชีวิตให้เรามีข้าวกินนั่นเองครับทุกคนนะ ตกในถ้ำเฉยเลยนะ โอเคถ้ำนี้เป็นถ้ำตันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นบกกันดีกว่านะครับ เพื่อไปสร้างเกาะของเราต่อนั่นเองครับทุกคนมาเจ้าหมูน้อยฉันขอฆ่าแกหน่อยสิขอเนื้อหมูแกมากินหน่อยนะโอเคครับ ได้เนื้อมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราทำกล่องกันดีกว่านะครับ เอามาเก็บของก่อนเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะต้องใช้ชีวิตในถ้ำนะครับ ค่อนข้างนานมากๆนะครับ ทุกคนกว่าจะขึ้นมานะ โอเค เอาเหล็กไว้นี่หนึ่งก้อนนะครับนะ เช่นนั้นเราจึงต้องเอาทรัพยากรพวกนี้นะครับ หาให้ได้เยอะที่สุด เช่นอาหารนั่นเองครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงถ้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะพูดทั้งคลิปแน่นอนนะครับ ทุกคนเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อหน่ายกับเกม Minecraft ของผมที่ไม่ไม่พูดอะไรเลย <laughs> จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ ผมเป็นคนที่พูดน้อยและพูดพูดไม่เก่งนะทุกคนนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องฝึกพูดนั่นเองนะครับ ทุกคน หลายคนอาจจะคิดว่าผมพูดมากทุกคนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนนะ โอ้โห ได้เนื้อมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปลงถ้ำกันนะครับ เดี๋ยวขอตัดไม้กันก่อนนะครับ ไม้เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะ ถ้าเราไม่มีไม้อะเราก็จะไม่มีอุปกรณ์ดีๆใช้นั่นเองนะครับ โอ้แอปเปิลมาหนึ่งผลด้วยนะครับ ทุกคนดีงามมากๆเลยนะ โอเคครับ มาได้มันมาเยอะเลย ไม่มี sapling ให้เลยเหรอเนี่ย sapling มีสีอันเองนะ เราจะทำให้เกาะนี้นะครับ กลายเป็นสีเขียวนั่นเองครับ ทุกคน เพื่อที่เราจะได้มีอุปกรณ์ใช้เยอะๆนะ อย่างเช่นไม้อย่างเงี้ยเอาไปสร้างบ้านนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพที่เป็นเกาะนะครับ และเกาะเนี่ยแม่งก็แบบไม่มีอะไรเลยทุกคน <laughs> มีแต่ต้นไม้แต่ก็มีแร่อยู่นะ อืมนั่นสิ ผมรอเนื้อย่างนะครับ ผมก็เลยอยากจะหาเมล็ดวีดนะครับ เอามาทำเป็นข้าวนั่นเองครับ ทุกคน เพื่อเราจะมีขนมปังกินอร่อยๆนั่นเองนะครับ ทุกคนนะ เริ่มทำนาขุดทำไร่กันดีกว่านะครับ มาเริ่มจากการหาเมล็ดวีดนะครับ ทุกคน เพื่อมาปลูกข้าวนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้ว ไอ้ข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ย มันมาจากในป่านั้นเลยนะครับ ทุกคนนะเพราะว่าบรรพบุรุษของเรานะครับ หรือมนุษย์สมัยก่อนเนี่ย เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่าใช่ไหม แล้วเขาอะเอาพวกเมล็ดข้าวพวกนี้มาปลูกกันในชุมชนของพวกเขานะครับ ก็ได้เป็นข้าวมานั่นเองครับทุกคน มาปลูกข้าวกันตรงนั้นดีกว่านะครับ มา เรามาเริ่มใช้จอบของเราเฉือนหน้าดินกันดีกว่านะ เอาสักตรงนี้นะครับทุกคน นี่เลย ปลูกน้ำทะเลแล้วข้าวมันจะเค็มไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเราปลูกในน้ำทะเลแบบนี้ข้าวเราอาจจะมีรสเค็มก็ได้ทุกคน <laughs> มาปลูกให้เยอะที่สุดนะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวลงถ้ำเสร็จเนี่ยอาจจะมีข้าวกินเยอะๆก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดเหมืองกันเลยดีกว่านะ ผมคิดว่าเราจะขุดเหมืองกันตรงนี้นะครับทุกคน โดยที่เราจะขุดเหมืองเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ และลึกลงไปนะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่ค่อยๆลึกลงไปนั่นเองครับทุกคน มา เดี๋ยวเราเอาเตียงมาด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าตอนกลางคืนเราจะได้นอนนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับทุกคน มา โอเคครับ เราจะขุดกว้างสิบคูณสิบนะครับทุกคนตอนนี้ได้สิบแล้วมาเราขุดอีกสิบทุกคนครับตอนนี้ผมเกิดเรื่องแล้วซอมบี้น้อยมันจะฆ่าผม <laughs> มันเลยเจ้าซอมบี้เล็กฉันไม่ให้แกฆ่าฉันหรอกตายไปซะนี่ตอนนี้นะครับเป็นเวลากลางคืนแล้วและผมนะครับไม่ได้จุดไฟทั่วเกาะทุกคนนะไม่ monster เกิดนั่นเองเดี๋ยวเรามาจุดไฟทั่วเกาะกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้ monster เกิดนะ มาทำงานของเรากันต่อนะครับทุกคนขุด อาจจะใช้เวลานานมากๆเลยนะกว่าที่เราจะขุดลงไปแล้วเจอถ้ำใหญ่นะครับทุกคนนะโอเคงั้นเรามาเริ่มทำงานหนักๆของเรากันเลย และเนื่องจากผมขี้เกียจขุดถ้ำมากๆเลยนะต้องขุดลงมาทีละบล็อกทีละบล็อกอย่างนี้ผมก็เลยลง add-on ค้อนมรณะครับก็คือเป็นค้อนที่เรานั้นสามารถขุดถ้ำได้สามคูณสามโคตรโหดเลยนะครับทุกคนโอ้โหเป็นค้อนที่มีประโยชน์แก่การขุดถ้ำจริงๆครับอืมทุกคนครับดูสิสุดยอดมากๆเลยนะโอเคครับเป้าหมายคลิปนี้เนี่ยก็คือการขุดถ้ำอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรมากคนนะก็
It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway, it's been a while. I'm late to the party, you already started the sparkling wine. I need to find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire star tonight.
To light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of. Don't let me burn to the ground. I wasted time, these city lights. Still I can't get you out my mind. I need a fire start tonight. I'm looking for a I need a I need a I'm looking for a I'm done in the mirror with perfume and glitter. I'm on the way. Feels like I'm sixteen. Your blue eyes and ripped jeans. What can I say? As long as there's a spark to keep me from the dark. I'm looking for a I need a I'm looking for a I need a
ผมใช้ค้อนขุดมาเรื่อยๆครับ ผมก็เจอเข้ากับถ้ำมันเอง เป็นถ้ำที่ใหญ่มากๆเลยทุกคน โอ้โห ดู monster สิครับ monster เยอะมากๆ ก็เจอทรัพยากรอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นเพชรแล้วก็เหล็กเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวขอต่อตรงนั้นก่อนนะ ตรงนี้เป็น เป็นหญ้าเหรอครับเนี่ย ยังไม่ลงไปนะครับทุกคน เพราะว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ ผมยังไม่มีชุดเกราะที่ดีพร้อมนะครับ ทุกคนนะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะต้องลงไปนะครับทุกคน ไปนะครับ ผมอาจจะต้อง ตามหาเพชรกันก่อนนะครับ ทุกคน งั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับทุกคน โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยข้างล่างอะนะ จะต้องระวังครับ เราค่อยปักไฟทีละจุดนะ ไม่งั้น monster ตีเราตายแน่นอนนะครับทุกคน ครับแย่แล้วครับ ผมจะตายแล้วไหมนะ ไม่นะ <laughs> skeleton โหดร้ายมากครับทุกคน อ้าว ขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ <laughs> ลืมทางขึ้นนะทุกคน ไม่เป็นไรแต่ว่าค่อยไปดีกว่านะครับทุกคนนะ monster อันตรายมากๆเลยครับค้อนมาเยอะมากเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ให้หมดนะ <laughs> โอ้เสียดายทุกคนครับมาซะเยอะเลยอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะขุดไปเรื่อยๆไม่คิดว่าจะเจอถ้ำเร็วขนาดนี้ <laughs> โอเคครับงั้นเราขึ้นไปเก็บของกันก่อน แล้วก็คราฟโล่ดีกว่านะครับ เพื่อที่เราจะมาต่อกรกับพวก monster ร้ายนั่นเองนะครับ ทุกคนไปขึ้นไปกันหินให้เรียบร้อยครับทุกคน เพราะว่าหินเนี่ยเราอาจจะใช้ในอนาคตนะครับ สามารถใช้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของฟาร์ม monster ได้นั่นเองนะครับ ทุกคนนะ เราจะไปบุกถ้ำข้างล่างกันนะครับ ทุกคน ของเราเตรียมพร้อมแล้ว เราจะต้องรีบกระโดดลงไป โอ้โห ครับทุกคนมาเลยมาซอมบี้เกาะทองครับมาเลยเจ้าซอมบี้เอ๋ย ข้าจะฆ่าพวกเจ้าเอง นี่ โอ้ย แย่แล้วครับทุกคนผมจะตายแล้วไม่นะผมสู้ไม่ไหวแน่นอน ไม่นะ ผมสู้ไม่ไหวแน่เลย ไม่นะ ช่วยผมด้วยครับผมจะตายแล้วไม่เอาชุดเกราะไปใส่เนี่ย มันเอาโล่ไปใส่ด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรมีอุปกรณ์ให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปในถ้ำ <laughs> ไม่งั้นจะตายเมื่อกี้ได้นะ โอเคงั้นเรามาทำกันต่อดีกว่านะครับทุกคนนะโดยเบี่ยงไปทางอื่นบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนี้มัน monster เยอะชิบหายเลย <laughs> แต่ก็ดีแล้วนะครับทุกคนที่เราปักไฟไว้นะ ถ้าเราไม่ปักไฟเนี่ย monster ก็จะเกิดเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะตายเยอะนั่นเองทุกคนนะ ไม่ไหวครับถ้าตายบ่อยขนาดนี้นะ <laughs> อันนี้ monster เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าผมลงไปผมตายแน่เลยอะนะ
และผมก็ใช้เวลาต่อจากนี้นะคะไปกับการขุดถ้ำต่อไปนั่นเองนะครับทุกคนนะเพื่อเราจะได้หินมาเยอะๆนะครับและหินนั้นนะครับสามารถทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มซอมบี้ฟาร์มเหล็กและฟาร์มอีกหลายๆอย่างในอนาคตนะครับทุกคนในช่วงต้นเกมนะครับอาจจะเป็นของสิ้นเปลืองนะครับทุกคนเพราะมันมีเยอะมากจนเก็บไม่หมดนะครับทุกคนนะแต่ปลายเกมเราต้องได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับทุกคนพอขึ้นมาจะเอาหินไปเก็บในกล่องนะครับก็เพิ่งมารู้ตัวว่าวันนี้ผ่านไปเก้าวันแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้คือกล่องรกมากๆครับ มีแต่หินทั้งหมดเลยนะ
ถ้ามันจะเยอะแบบนี้ก็จะมาทำฟาร์ม monster เลยดีกว่าครับ ในความสูงมาตรฐานของฟาร์ม monster นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บล็อกนะครับ เช่นนั้นผมก็เลยต่อขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด บล็อกครับ และต่อไปอีก แปด บล็อกครับ เพื่อทำเป็นปีกข้าง แล้วก็วาง slab เพื่อให้ monster เดินลงมาตกน้ำนั่นเองครับ พอใกล้เสร็จแล้วฝนก็มาตกอีก โอ้โห โทรศัพท์ผม lag lag นะครับทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์ของผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เลย lag มากๆนะ เราจึงต้องมีพิธีกรรมไล่ฝนนะครับ โดยการนอนในวันนั้นนั่นเองครับ นอนตากฝนนี่แหละแล้วฝนก็ไปเองนะพอเช้าก็มาทำงานต่อนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งจริง ๆ เลยนะฉาบปูนทำกำแพงใกล้เสร็จแล้วโอ้โหดูอีกทีหนึ่งอ้าวทำผิดนี่หว่า เลยต้องขุดบล็อกที่ทำผิดไปนะครับ แล้วก็เริ่มวางบล็อกใหม่นั่นเอง ในส่วนของชั้นนะครับ ผมคิดว่าจะทำสองชั้นนะ ก็เลยต่อกำแพงขึ้นไปสามบล็อกอย่างนี้ แล้วก็ปูชั้นที่สองให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วชั้นที่สองของเราก็จะออกมามีหน้าตาสวยงามแบบนี้เลย และจากนั้นนะครับก็วาง trapdoor ลงไปนะ ซึ่งเจ้าตัว trapdoor นะครับเราใช้ หกสิบสี่ ชุดนะครับทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะทำตามนะครับ แค่มี trapdoor หกสิบสี่ อันก็ทำได้แล้วครับทุกคน เมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดผนังให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าฟาร์ม monster เราต้องการความมืดมิดแบบมืดมากๆเลยนะ และทีนี้ฟาร์ม monster จำนวน สอง ชั้นของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมรอไม่กี่นาที monster ก็เต็มแล้วอ่ะ โอ้โห ทุกคนสะใจมากๆเลย ดูสิครับผมมีเลเวลสูงขึ้นมาเยอะเลย แต่ผมยังไม่มี hopper ลำเลียงสินค้าลงไปในกล่องนั่นเอง เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาเหล็กเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเหล็กเลยนะ ปฏิบัติการตามหาเหล็กได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้ว่าเหล็กจะได้มาน้อยนิด แต่ก็สามารถทำ hopper ได้ สี่ อันได้อย่างง่ายดายและจากนั้นเองผมก็ติดตั้ง hopper ทั้ง สี่ อันลงไปในกล่องนั่นเอง เท่านี้ฟาร์ม monster ของผมก็เสร็จสิ้นแล้วครับทุกคน ในวันที่ สิบสี่ นะครับผมก็เริ่มออกตามหาเกาะร้างนะครับทุกคน โดยผมเจอเกาะที่มีทุ่งหญ้าสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ และ monster แสนอันตราย ผมก็เลยจำเป็นต้องปักไฟให้ทั่วเกาะครับ เพื่อไม่ให้ monster เกิดนั่นเอง บอกเลยว่าเกือบตาย ผมขอกลับไปที่เกาะหลักก่อนนะครับทุกคน และหลังจากนั้นนะครับ ผมจะต่อสะพานหินมายังเกาะย่อยนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถลงคลิป สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงได้ครับ ส่วนพุธต่อไปเนี่ยผมจะพยายามลงคลิปให้ถึง สามสิบ นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองครับทุกคน โอเคครับงั้นคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับรูปสะพานสวยๆแบบนี้นะครับทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ